สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้าน 2 ชั้นให้ชมนะคะ ท่านใดชอบที่ดินพื้นที่กว้างๆนะคะ ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ ต้องแปลงนี้เลยค่ะทุกท่าน บ้าน 2 ชั้นเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ มีระเบียงชั้นบนด้วยนะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะ ที่ดินขนาด 3 ไร่ 184 ตารางวาค่ะ อยู่ติดถนนดำ อยู่ในซอยสนามบินหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินโฉนดค่ะ พร้อมโอนได้เลยนะคะทุกท่านถูกต้องตามกฎหมาย ราคาถูกด้วยนะคะ 1,900,000 บาทเท่านั้นค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชน เป็นชุมชนบ้านกลาง เดินทางสะดวกค่ะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยทำเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือทำเศรษฐกิจพอเพียงทำบ้านสวนนะคะ บนพื้นที่มีบ่อกักเก็บน้ำให้ 1 บ่อด้วยค่ะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว เขาค้อ ภูทับเบิก น้ำหนาว และน้ำธารทิพย์นะคะ เป็นน้ำตกธารทิพย์นะคะ อยู่ใกล้สถานที่ราชการต่างๆ มากมายเลยด้วยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามหรือนัดชมพื้นที่ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เน้นติดต่อโดยตรงและไปดูพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เนื่องจาก JK โนเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ท่านได้รับชม เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า หากว่าแจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนก่อนจากกันฝากกดไลค์และกดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ